สวัสดีครับ ก็ตามที่น้องๆได้เห็นใน อ่าไม่ว่าจะเป็นตามเพจต่างๆนะครับ แล้วก็น่าจะมีเว็บไซต์ที่ประกาศหางานบางส่วนออกมาแล้วนะครับ แต่ว่า ในตัวของตัวของ Official ของกองการสอบเนี่ยยังยังไม่มีมานะครับ แต่ว่าทางนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ก็เลยพอดีมันเป็นแผ่นเนาะแผ่นมาก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาก พี่ก็เลยดึงข้อมูลตรงนั้นนะครับ มาลงใน PowerPoint แล้วก็จะนำเสนอให้น้องๆ ให้รายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ทางนี้ต้องเรียนว่า ของข้อมูลเนี่ยก็อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวมีท้ายคลิปนะครับ จะมีการวิเคราะห์ระหว่าง สายช่างนะครับว่า คืออันไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามให้จบท้ายคลิปนะครับ ในเบื้องต้นนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เปิดรับสมัครบุคคลภายนอกเพื่อเข้ารับราชการตำรวจนะครับ ปีงบประมาณ หกหก เพราะว่ายังค้างยังค้างตึงมานะครับ จำนวน หกร้อยยี่สิบ นายนะครับ โดยแบ่งเป็น สี่ กลุ่มนะครับ สี่ กลุ่มดังนี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่กลุ่มที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็เป็นผู้ที่มีคุณวุฒิปริญญาตรีนะครับ นิติศาสตร์นะครับ ตำแหน่งก็คือรองสารวัตรนะครับ สอบสวนนะครับ รับทั้งเพศหญิงเพศชายนะครับจำนวนทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ อัตรานะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปแยกออกว่าเพศชายกี่นาย เพศหญิงกี่นายนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ห่วงอายุด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันที่สองนะครับ กลุ่มผู้มีคุณวุฒิปริญญาตรีนะครับ พาณิชย์ นะครับ บัญชีนะครับ พาณิชย์ชยศาสตร์นะครับ ตำแหน่งก็จะเป็นรองสารวัตรตรวจสอบภายในนะครับ ทั้งเพศชายเพศหญิงอายุ ยี่สิบ ปี อ่าผิดจุด อ่า จำนวน ยี่สิบ อัตรานะครับ เดี๋ยวจริงๆอ่ะ อันนี้เขาคือเอาแค่จำนวนออกมาก่อนนะครับ อันที่สองก็จะเป็นรองสารวัตรสายบัญชีนะครับ เพศหญิงเพศชาย ยี่สิบ อัตรานะครับ ต่อไปมาดูที่กลุ่มที่สามนะครับ มาดูที่กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามนะครับ กลุ่มที่มีคุณวุฒิปวชหรือเทียบเท่านะครับ สาขาช่างยนต์ ช่างกลนะครับ ช่างเครื่องมือกล ช่างไฟฟ้า ช่างไฟฟ้ากำลังนะครับ แล้วก็ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่งผบหมู่นะครับ ช่างอากาศยานของกองบินตำรวจนะครับ รับเพศชายจำนวน สามสิบ นายนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวกลุ่มที่กลุ่มที่สามเดี๋ยวจะชี้แจงเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ กลุ่มที่สี่นะครับ กลุ่มอ่าวุฒิมหกหรือว่าปวช แล้วก็เทียบเท่านะครับ เป็นผบหมู่นะครับ กลุ่มงานวิทยาการนะครับ รับทั้งเพศหญิงเพศชายนะครับพี่อาจจะพิมพ์ตก รีบนะครับจำนวนหนึ่งร้อยอัตรานะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งที่สองเนี่ยมันเป็นแพทเทิร์นปกติมาอยู่แล้วนะครับ ทุกๆปีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวพี่ขอขยายความนะครับ กลุ่มที่สามกับกลุ่มที่สี่นะครับ กลุ่มที่สามเนี่ยคุณวุฒิปวชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างยนต์ช่างกลช่างเครื่องมือกลช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะครับอันนี้จะเป็นตำแหน่งของช่างอากาศยานเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็รับสมัครตัวของในช่างของเครื่องบินนะครับรับวุฒิวิศวะนะครับอันนี้ก็จะลักษณะที่จะไปเป็นเจ้าหน้าที่ลูกมือนะครับเป็นช่างนะครับอันนี้ก็รับสามสิบอัตรารับเฉพาะเพศชายนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็สำหรับน้องที่เป็นสายช่างนะครับสายช่างก็จะเป็นตัวนี้หลักๆเลยนะครับทีนี้เนาะอ่ะทีนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาแล้วที่ในเบื้องต้นที่บอกว่าจะรับเฉพาะช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นตำรวจสื่อสารนะครับตำรวจสายสอเนี่ยตำรวจสื่อสารในสิบตำรวจสื่อสารเนี่ยหรือรหัสของมันก็คือทศเจ็ดสามเนี่ยจะรับไหมนะครับพี่มองว่ารับนะครับเพราะว่าที่พี่ได้ติวพวกทศเจ็ดสองเนี่ยอันนี้คือครบนะครับครบยี่สิบห้านายแต่ว่าน้องทศเจ็ดสามเนี่ยน่าจะได้ไปแค่ห้านายนะครับยังเหลืออีกหลายตำแหน่งซึ่งปีนี้เนี่ยยังไงก็ต้องรับที่สามสิบห้าอัตราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ออกมาในระเบียบการตัวนี้เพิ่มนะครับอาจจะเป็นหลังจากนี้นิดนึงเพราะว่าบางทีกลุ่มทศเขาเขาก็ค่อนข้างจะยูนิคนะครับแต่ว่าคิดว่ายังไงก็ต้องรับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่มีในส่วนนั้นนะครับยังไงก็ต้องรับยังไงแต่ว่าอันนี้รับทั้งเพศหญิงเพศชายนะนะครับสำหรับตัวของทศเจ็ดสามหรือว่าในสิบตำรวจสื่อสารนะครับไม่ต้องห่วงเนาะพี่ว่ายังไงก็ต้องรับนะครับนั่นหมายความว่าถ้ายิ่งเป็นน้องผู้ชายก็ยิ่งดีเลยนะครับสามารถมาสอบเป็นช่างเครื่องได้เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้น้องๆที่ผู้หญิงที่เตรียมตัวสำหรับสอบทศเจ็ดสามนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับเราก็ติวนะติวซึ่งวิชาการสอบเนี่ยเนื้อหาเนี่ยมันแนวแนวทางเดียวกันอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้สอบวิชาช่างก็สอบคณิตศาสตร์ที่ได้ติวมาปกติสอนไปปกตินะครับคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับกฎหมายนะครับอาจจะให้เพิ่มตัวของกฎหมายนะครับสังคมกฎหมายอะไรพวกนี้แล้วก็ ไอ ที ไอ ซี ที เนี่ยอาจจะให้ลงเพิ่มตัวนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับก็รับทั้งเพศหญิงเพศชายจำนวนหนึ่งร้อยอัตรานะครับก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับตัวของผู้หมู่สายวิทยาการนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ไม่ต้องกลัวสำหรับน้องๆที่ได้เตรียมตัวสอบทศเจ็ดสามนะครับแต่เพียงแต่ก็เพิ่มเติมในวิชาคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์แล้วก็เพิ่มเติมในวิชาของกฎหมายเข้ามาแค่นั้นเองนะครับซึ่งคณิตศาสตร์อะไรก็เหมือนกันหมดนะครับอ่ะโอเคเนาะก็เอ่อที่พี่จะขยายความนะครับก็จะประมาณนี้นะก็เดี๋ยวลองลองตัวนี้กันนะครับ แล้วก็ แผ่นที่สามมีอะไร อ่ะโอเคอันนี้แผ่นที่สามนะครับกำหนดการนะครับ ก็จะออกประมาณเดือนตุลานะครับ ประกาศรับสมัครแล้วก็รับสมัครช่วงเดือนกลางเดือนตุลานะครับ แล้วก็สอบนะครับ สอบยี่สิบ ยี่สิบหนึ่งมกรานะครับ พี่คิดว่าทศเจ็ดสองเจ็ดสามน่ะน่าจะหลังจนนี้นิดนึงนะครับ ไม่ไม่นานเพราะว่าปีหกห้านั้น สอบตัวเดือนมีนาเมษาใช่ไหมครับอ่านะครับ ก็ อ่าอันนี้ก็คิดว่าก็คงจะใกล้เคียงกันนะครับ ประกาศก็วันที่สิบสามนะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ตรงเว็บไซต์ของ Police Admission นะครับ ดอท org เนาะ โอเคนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมอ่า พี อาร์ นิดนึงนะครับ พี อาร์ นิดนึงเนาะก็ สามารถ ลงติวได้นะครับ กลุ่มสามช่างอากาศยาน แล้วก็กลุ่มสี่ผู้หมู่สายวิทยาการนะครับ ก็ติวอยู่นะครับ ก็ รับจำนวนจำกัดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารับเฉพาะกลุ่มย่อย ตอนนี้ก็มีกลุ่มน้องทศเจ็ดสามกลุ่มสายช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ติวกันอยู่ แล้วก็มีกลุ่มปราบปรามที่ติวกันอยู่ตอนนี้นะครับ เนื้อหาก็คุมในนี้หมดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัว แล้วก็เดี๋ยวมีวิชาตัวของช่างอากาศยานเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ามีทีมเป็นน้องอที่เป็นช่างเครื่องอยู่นะครับ โอเคครับ อย่างนี้ก็ ขอฝาก คลิปนี้ก็ เอาไว้ว่าเป็นประโยชน์สำหรับการแจ้งเตือนแล้วก็การ reboot สำหรับน้องที่มาสายช่างนะครับ ปวช ปวส หรือว่าเทียบเท่ามหกก็ได้นะครับ กลุ่มสามกลุ่มสี่เราก็ยังมีสิทธิ์นะครับ ส่วนกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองก็ คิดว่าน้องๆหลายคนคงเตรียมตัวมาบ้างแล้วแหละนะครับสำหรับสายนิติศาสตร์ สายบัญชีสายพาณิชยศาสตร์นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆบ้างนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะให้หาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอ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 บคุณแม่